วงพระธาตุดอยคำ พระธาตุดอยคำใช่ครับ เคยได้ลอตเตอรี่สามสิบใบ โอ้โห ขนาดนั้นเหรอ ผมไปขอที่เงินติด
Here again. Hold, hold, hold. Don't, don't die, don't die, don't die.
รอ ครับ ได้เลยไม่เกินวัน ถูกหวยก็หลายคนครับ กับหลวงพ่อ อืม ไม่รู้แหละ
Hold, hold, hold.
ผมไม่ได้เป็นคนเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบขอในเรื่องงานครับ แบบเจาะจงไปเลย ตัวเลขต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องระยะเวลาเท่านี้นะ เรียบร้อย
Silence.
พอได้ ปุ๊บ
Ult is ready.
ผม ผมยังนึกไม่ถึงเลยนะ จนแฟนผมบอกอะว่า เออ สงสัยต้องไปแก้บนแล้วล่ะเอ้าเออว่ะ
Pull back, pull back, hold.
ของนี่มา พี่ยังได้ นะ
Push, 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 push. Yeah.
เดี๋ยวไปขอหลักหมื่น ช่วงบ่าย
One enemy remaining.
Revealing area.
ผมน่าจะขอไว้หลัก หมื่น
There they are.
Nice one.
I am not cleaning this up.
น่า